โยโยโยสวัสดีครับสมาชิก FC คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับแล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ด้วยนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์มาที่ @VIPKLN นะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้จะมีหนึ่งช่องทางก็คือทาง TikTok ด้วยนะครับยังไงฝากกดติดตามด้วยทาง TikTok นะครับคลึงลูกหนังจะลุย TikTok แล้วไป search ในช่องค้นหาใน TikTok ได้นะครับฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางด้วยกันแล้วกันนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลิปแรก3คู่เหมือนเดิมไปเริ่มกันที่เวลาเที่ยงคืนนะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบ2นัดแรกนะครับมัลโม่จากสวีเดนครับจะเปิดบ้านเจอกับ HJK เฮลซิงกิจากฟินแลนด์ครับมัลโม่เนี่ยรอบที่แล้วเอาชนะริก้ามาด้วยสกอร์รวม2-1นะครับแน่นอนล่าสุดนำเป็นจ่าฝูงของฟุตบอลลีกสวีเดนออลสเวนคานครับตัวหลักๆอยู่กันครบเหมือนเดิมนะครับอันเดรียสคริสเตนเซนอาดีนาลิกนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นอันโตนิโอโคลักกองหน้าชาวโครแอตเหมือนเดิมฝั่งของ HJK เฮลซิงกิทีมจากฟินแลนด์นะครับรอบที่แล้วเนี่ยถล่มบูดักเอสมาด้วยสกอร์รวม7-1นะครับล่าสุดก็นำเป็นจ่าฝูงของลีกฟินแลนด์ครับแต่ว่าเกมล่าสุดบุกไปแพ้โอลูแบบพลิกล็อกเหลือเชื่อเลยนะครับตัวหลักมีแชร์ครับมิดฟิลด์บราซิลคุมตรงกลางนะครับคู่หน้าเป็นหลุยส์เอนริเก้เล่นกับแอนโทนีโอลูซานยา แน่นอนเคยเจอกันมาล่าสุดก็คือเกมอุ่นเครื่องปี 2016 นะครับปรากฏว่ามัลโม่ถล่มไป 4-0 แล้วถ้าพลิก head to head เคยเจอกันมา 3 นัดปรากฏว่ามัลโม่ชนะทุกเกมนะครับไม่เคยเสียประตูให้กับเฮลซิงกิแล้วก็ชนะขาดทุกเกมนะครับดูแล้วเนี่ยผมมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับเกรดบอลสวีเดนยังไงก็ดีกว่าครับเกมนี้เล่นในบ้านด้วยมัลโม่แข็งแกร่งในบ้านอยู่แล้วนะครับจะชนะแน่ครับ1ประตูมีแน่ลุ้นประตูที่2เชียร์มัลโม่นะครับ ขยับไปที่เที่ยงคืนครับไปที่ฟุตบอลลีกของนอร์เวย์นะครับสตอมก็อตเซตอันดับ10จะเปิดบ้านเจอกับออสอันดับ6สตอมก็อตเซตมีอยู่16แต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะสตาร์เบกมา 2-1 ครับกองกลางเป็นเฮอร์มันสแตนเจลครับมีตัวรุกอย่างโทเบียสกุลลิกเซนข้างหน้าเป็นเฟร็ดไฟเดย์นะครับกองหน้าชาวไนจีเรียฝั่งของออสเนี่ยมี19แต้มครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะไวกิ้งมา 3-2 นะครับมีมิดฟิลด์อย่างฟิลิปยอร์แกนเซนแนวรุกมีซานเดอร์สเวนเซนนะครับข้างหน้าเป็นมูชาก้าบาเกนกาครับที่เพิ่งซัด2ประตูในเกมล่าสุดฤดูกาลที่แล้วเจอกันสตอมก็อตเซตเอาชนะไปกลับเลยนะครับในบ้านชนะ 1-0 เกมเยือนบุกชนะ 3-1 คู่นี้ก่อนเกมเขายกให้สตอมก็อตเซตเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับคือจะว่าไปอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับสตอมก็อตเซตนี่6นัดหลังสุดก็แพ้แค่เกมเดียวในขณะที่ออสเนี่ยต้องบอกว่าเกมรุกดีมากนะครับชนะ4จาก6เกมหลังสุดแม้ว่า Head to Head อาจจะดูเป็นรองครับแต่ผมมองว่าฟอร์มฤดูกาลนี้ออสดีกว่านะครับเกมนี้มาเยือนไม่เสียเปรียบครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยซื้อ2มุมนะครับออสจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ได้ครับ ปิดท้ายอีกคู่หนึ่งเวลาเที่ยงคืนนะครับ ไปดูสตาร์เบคทีมบวยครับจะเปิดบ้านเจอกับลีลล์สตอมอันดับ 8 สตาร์เบคมีแค่ 6 คะแนนนะครับ เกมล่าสุดบุกแพ้สตอมก็เซตมา 1-2 ครับ มีตัวหลักๆ ก็เป็นมาคัสโซบัคเคนอยู่ตรงกลางนะครับ คู่กองหน้าเป็นโอลิเวอร์เอ็ดวาร์สันเล่นกับฟิติมอาเซมีฝั่งของลีลล์สตอมมี 18 แต้มนะครับ เกมล่าสุดเสมอกับโมมา 1-1 ครับ ตัวหลักๆดานิเอลกุตตาฟสันพวกเกอร์มันอาร์เซนนะครับ ข้างหน้าเป็นโทมัสโอเซนครับหัวหอกตัวเก่ง แน่นอนก่อนเกมใกล้เคียงสูสีนะครับ ผมมองว่าไม่ต้องคิดเยอะครับ เชียร์ไปที่ลีลล์สตอมทีมเยือนครับ แม้ว่ามาเยือนไม่เสียเปรียบนะครับ เอาง่ายๆว่าเกมดีกว่า ฟอร์มดีกว่าครับ จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแน่ อยู่ที่ว่าจะ 1 หรือ 3 คะแนนนะครับ สรุป 3 ทีมครับ ผมชอบไปที่มัลโม่ ออสและลีลล์สตอมครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับ ขอทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย
เคยโดนโกงมาเว็บนี้เราไม่โกง SCC เข้ามาเลยคุณต้องโดน มีล้านก็ใส่ล้านมีหลักฐานให้พร้อมโอน SCC 777อยู่ตรง